ความมุ่งมั่นด้านการพัฒนาตัวเองทั้งด้านการเรียนแล้วก็ด้านการงานนะคะทำให้เธอคนนี้เนี่ยตัดสินใจไปเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียถึง 17 ปีค่ะ ชีวิตของเธอน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
หนึ่งในสิ่งที่ตั๋นสังเกตแล้วก็ เห็นจากเพื่อนๆรอบตัว คือเพื่อนๆคนไทยชอบดูถูกตัวเอง
อืม
ชอบที่จะคิดว่าเราไม่มีความสามารถ เราไม่เก่งภาษาอังกฤษ เราไม่ได้เรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้หนึ่งเลยเลิกดูถูกตัวเอง มองก่อนว่าตัวเองมีความสามารถอะไร เราทำอะไรได้ดี แล้วเรายังมีข้อเสียตรงไหนเราค่อยพัฒนาตรงนั้นนะคะแล้วก็กล้าที่จะลองเลยลองที่จะลองผิดลองถูก
อืม
ทั้งหมดตั๋นมองว่าทั้งหมดที่ตั๋นมาถึงทุกวันนี้ได้มันคือจะเกิดจากการที่เราได้ลองอ่ะเราแบบเอ้ย ลองเราต้องทำเราลองดูทำได้ไหมไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นว่าคนไทยชอบอยู่ใน comfort zone ของตัวเองอยู่
อืม
ในทำงานในที่ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองถนัดอย่างเช่นหลายคนเนี่ยแม้กระทั่งเพื่อนเนาะที่อยู่ที่ต่างประเทศด้วยกันที่อยู่ที่ออสเตรเลียด้วยกัน บางคนก็อยู่ที่นู่นเกิน10ปีแต่ก็ยังทำงานอยู่
อืม
ในโซนที่ตัวเองคิดว่าปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้พัฒนาตัวเองในแง่ของภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทั้งหมดทั้งมวลตั๋นว่ามันมาจากความกลัวด้วยแหละความ ไม่กล้าออกมา เนาะอยากจะบอกทุกคนว่าออกจาก comfort zone ค่ะบางทีการออกจาก comfort zone การเครียดบ้างเล็กๆน้อยๆไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไรเลยมันทำให้เราพัฒนาตัวเอง
อย่าลืมติดตาม The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงนะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage The Study Time The State Time และที่ YouTube The State Time อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ